สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 8 Plus นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องอยู่กันนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับเนี่ยหน้าจอไม่มีรอยเลยนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอไม่มีรอยเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูให้ชัดๆนะครับ หน้าจอสวยมากๆนะครับ ดูภายนอกกันนะครับ นี่ฮะ อาจจะมีรอย <laughs> ขออภัยนะครับ อาจจะมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ได้เป็นรอยตกรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนมากจะเป็น ที่เห็นนิดๆหน่อยๆก็คือรอยเคสกัดนะครับผม ด้านหลังก็คงใสวาววับนะครับ กล้องมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สภาพโดยรวมนี่ถือว่าดีมากๆนะครับ โอเค มาดูเกี่ยวกับระบบภายในกันนะครับ นี่นะครับ เป็น iPhone 8 Plus นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 64 GB นะครับ ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ใส่ซิมอะไรก็ได้เนาะ โอเค ถึงจอโหมดจอภาพนะครับ โหมดแสงเนาะ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ ปรับ True Tone ได้ปกตินะฮะ นี่ปรับอัตโนมัติเนาะ ฟึบ ได้ปกติหมดนะครับ ทุกฟังก์ชันเนาะ โอเค เราขอเป็นโหมดนี้ก่อนละกันนะครับ นี่ครับ ขอแสงประมาณนี้เนาะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเค แล้วมาถึงโหมดของเสียงนะครับ เสียงยังกระหึ่มไฮไฟอยู่นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เรียกว่าฟังก์ชันนี้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ โอเค วันนี้มาถึงโหมดของการถ่ายภาพกันนะครับ จะลองถ่ายภาพไปดูก่อนเนาะ นี่นะครับ นี่นะฮะ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ ภาพนี้บอกเลยว่ามันเป็น 4K แล้วเนาะ ตัว iPhone 8 Plus นะครับ ภาพก็จะชัดๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ซูมขยายได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ถ่ายดูนะครับ นี่นะฮะ ภาพที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ภาพจะแบบคมชัดมากๆนะครับ นี่นะฮะ ภาพจะคมชัดกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ เครื่องเนาะ โอเคถ้าต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับ นี่นะฮะ กล้องหน้าเนาะ ก็จะถ่ายกันแบบชัดอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห ชัดไม่ธรรมดานะเนี่ย iPhone 8 นะเนี่ย ชัดขนาดนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรียกว่าครบทุกฟังก์ชันเนาะ ทำงานได้ปกติหมดนะครับ โอเค คราวนี้ไปถึง อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ มันมีครบเลยนะครับ มีหูฟังครบหมดนะครับ แล้วก็มีเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จนี่ไม่ได้แกะใช้นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ สายชาร์จ หรือกระทั่งหัวชาร์จนะครับ ยังไม่ได้แกะออกมาใช้เลยนะครับ นี่นะฮะ หัวชาร์จนี่ยังไม่ได้แกะออกมาใช้นะครับ ยังอยู่ในซีลครบเลยนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์มากๆครับ เครื่องนี้ครับ ได้เป็นเจ้าของไปเนี่ย ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความเลยทีเดียวนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็น iPhone 8 Plus นะครับเป็นสี Red นะครับเป็น Project Red เนาะ 64 GB นะครับผม เรียกว่ามากันครบกล่องเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับท่านใดสนใจนะครับทักเฟซทักไลน์สอบถามได้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดตัวเครื่องครับแล้วก็สเปคนะครับจะแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเนาะรวมถึงราคาด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ